วันนี้ เดินไปตลาดนะครับวันนี้ จากที่พักประมาณ ห้ากิโล เดินมาเรื่อยครับชมวิวไปด้วยนะครับ ริมทะเลเมืองเทลอาวีฟนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ อากาศเย็นสบายนะครับสิบหกองศา นะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยครับ บ้านนี้ก็ชอบออกกำลังกายกันมาก ริมทะเลก็จะมีคนเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินออกกำลังกาย พักผ่อนครับ นี่ครับตามนะครับ นี่ก็จะเป็นถนน ถนน เลียบชายทะเลนะครับตรงนี้ ครับ ที่สวย สถานที่สำหรับ มีร่มนะครับ นั่งพักผ่อนได้นะครับ นะครับ มันเป็นเนินนะฮะ มันเป็นเนินแล้วก็ ให้คนมานั่งพักผ่อน พักเหนื่อยนะครับ สูงขึ้นมาหน่อยเป็นถนน ถนนด้านนี้ ที่นั่งนะ ที่นั่งสำหรับ นะ มือซับสามคนสี่คนได้ มีร่มกลาง ทำดีนะครับเนี่ยมีบันไดลงไปนะ ให้คน เดินลงไปนี่ จุดบริการน้ำนะครับ บริการน้ำ สำหรับ คนหิวน้ำนะครับ น้ำก็จะพุ่งขึ้นมาฮะใช้มือกดนะครับ จุดบริการน้ำ จะมีตลอดเส้นทาง จุดบริการน้ำ เป็นเต็นท์ เป็นสำหรับสนามเด็กเล่นนะสนามเด็กเล่นก็มี ผู้ใหญ่ก็ได้มีชิงช้าให้เล่น มีซุ้มสำหรับ ไว้จัดกิจกรรม ถนนไม่ย้อนแสง งั้นแสงจะไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรครับ ว่าเราเดินตรงไปข้างหน้า ครับ ก็ต้องถ่ายแบบนี้